สิบ บทเรียนที่ทำให้คุณไปได้ไกลกว่าคนอื่น ข้อหนึ่ง คนส่วนมากชอบเอาพลังงานของตัวเองเนี่ยไปโฟกัสกับสิ่งที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ใช่ สภาพแวดล้อมที่ไม่ใช่ รวมไปถึงสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นคุณจะเปลี่ยนนะครับ เอาพลังของคุณเนี่ยไปใช้กับสิ่งที่มีคุณค่า มีประโยชน์ต่อตัวเราจะดีกว่า เช่น งานที่เรารัก การเติบโต หรือคนที่เห็นคุณค่าของเรา โฟกัสไปที่การมีประโยชน์ การเติบโต การงอกเงย จะดีที่สุดนะครับ ข้อที่สอง เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากจะร่ำรวย อยากจะประสบความสำเร็จ เมื่อเราคิดแล้วเนี่ยก็ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับเป้าหมายด้วยนะครับ เช่น เราอยากเป็นคนที่เก่งการพูด ก็ต้องฝึกเรื่องของการพูด เราอยากเป็นโค้ช ก็ต้องเรียนเนี่ยในเรื่องของทักษะการเป็นโค้ช เราอยากลดน้ำหนักก็ควรจะออกกำลังกาย อะไรก็แล้วแต่ครับที่คุณคิด ให้สร้างการลงมือทำให้สอดคล้อง เพราะนั่นหมายถึงว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ข้อที่สาม จงขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าทุกสิ่งที่คุณได้รับในชีวิตเนี่ยมันมาเพื่อคุณ มันมาเพื่อทำให้คุณเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิม จงขอบคุณและรู้สึกว่าเราเนี่ยโชคดีที่สุดแล้วในวันนี้ที่เรามาถึงจุดนี้ได้ บางทีเนี่ยเราอาจจะมองข้ามความสำเร็จณปัจจุบันไปนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะไม่มีหรือมีน้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณเติมเต็ม คุณมีมากขึ้น คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น จากการที่คุณเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบางอย่างมาจากในอดีต จงขอบคุณและรู้สึกโชคดีทุกๆวัน ข้อที่สี่ คุณอาจจะไปได้ไกลมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณรู้จักที่จะให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่น ไม่ว่าเราหรือเขาเนี่ยทำดีที่สุดแล้วณขณะนั้น ในทรัพยากรที่เราและก็เขามีขณะนั้น สถานการณ์นั้น ทำให้ใครบางคนเนี่ยแสดงพฤติกรรมอะไรบางอย่างออกมา ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ แต่เราเนี่ยสามารถกลับไปแก้ไขมันได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ แต่สิ่งเนี้ยส่วนมากเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะให้มันฉุดรั้งเราอยู่ สิ่งสำคัญคือปล่อยวางนะครับ แล้วก็ให้อภัยเพื่อให้เราเนี่ยได้เป็นอิสระได้เบาตัวขึ้น แล้วก็ไปต่อครับ ข้อที่ห้า อะไรเกินเลยความจำเป็นในชีวิตและไม่สำคัญให้ตัดมันออก คนส่วนมากเนี่ยมักจะไปทำสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่สำคัญ ทำให้เสียเวลาชีวิตไปมากมาย สุดท้ายก็มาเสียดายเวลาทีหลังว่าฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นโฟกัสณปัจจุบัน ทำสิ่งที่สำคัญจริงๆ แล้วก็จำเป็นกับชีวิต ข้อที่หก คุณจะไม่เสียเวลาไปกับคนที่ไม่ชอบคุณ ต่อต้านคุณ แล้วก็ใส่ความคุณ เพราะว่าพวกนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรที่ทำให้คุณไปได้ไกล สิ่งสำคัญคือหลีกเลี่ยง แล้วก็ถอยห่าง แล้วก็ให้อภัยพวกเขา ข้อที่เจ็ด จงยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีและไม่ดี การที่เราเนี่ยเพียงแค่ยอมรับ เรากำลังเป็นคนที่กล้าหาญกับตัวเอง เรากำลังเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบตัวเอง เพราะว่าไม่กล้ายอมรับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิต ทำอะไรก็ตามเนี่ยให้คุณรับผิดชอบแค่นั้นเอง ถ้ามันล้มเหลวก็แค่เรียนรู้ พัฒนา แล้วก็ไปต่อ ถ้ามันสำเร็จก็แค่ทำซ้ำ แค่ยอมรับว่าทุกเรื่องเนี่ยมันเกิดจากเราเช่นเดียวกัน ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราต้องไปโทษคนอื่น โทษสถานการณ์ภายนอก โทษโรคระบาด สงคราม สังคม แบบนี้เป็นต้น ข้อที่ แปด ไม่ว่าโลกภายนอกจะเกิดอะไร วุ่นวายแค่ไหน เลวร้ายแค่ไหน แต่คุณจะต้องอยู่เหนือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยการมีสติ รู้เท่าทันจิตใจตัวเอง รู้เท่าทันทุกสถานการณ์ เงียบ สงบ สุขุม ทบทวน และใช้ความคิดว่าจะโต้ตอบกับเรื่องนี้อย่างไร จะเป็นเหยื่อหรือว่าจะเป็นผู้เลือก ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เลือก ก็เมตตากับตัวเอง คิดให้ดี ทำให้ดี แล้วก็ไปข้างหน้าต่อไป ข้อที่ เก้า จงให้คุณค่ากับเวลา เวลาของเราเนี่ยหนึ่งนาทีมีค่ามากๆ ที่จะใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยให้มีความสุข ความสำเร็จ แล้วก็การเติบโตในชีวิตของคุณ การที่คุณเนี่ยทำงานหนักก็อย่าลืมให้เวลากับคนที่คุณรักด้วย ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับเพื่อนๆ ให้เวลากับทุกคนที่เขาเนี่ยอยู่ในชีวิตของคุณ ความจริงเราไม่เคยรู้เลยว่า ไม่ว่าเราหรือคนอื่นเนี่ยจะมีชีวิตได้นานแค่ไหน แต่ละวันเนี่ยล้วนดีที่สุด เพราะฉะนั้นจงโฟกัสที่วันนี้ ปัจจุบันนี้ ปล่อยวางในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ไม่ให้คุณค่ากับตัวคุณ จงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้มันดีที่สุดแล้วก็ณวันนี้เช่นเดียวกัน พรุ่งนี้ก็เริ่มต้นใหม่ ทำให้มันดีกว่าเดิม แค่นั้นเอง โฟกัสที่วันต่อวัน เพื่อให้ชีวิตคุณพุ่งทะยาน และมีการโฟกัสมากที่สุด ข้อที่สิบ จงเริ่มต้นที่จะสื่อสารอย่างถูกต้องกับตัวเองและผู้อื่น ทุกความสุขและทุกข์เริ่มต้นจากการที่เราเนี่ยพูดกับตัวเองอย่างถูกต้อง คิดกับตัวเองอย่างถูกต้อง เชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง เพียงแค่เราเนี่ยกล้าที่จะสื่อสารกับตัวเองในทุกวัน ทุกสถานการณ์ อย่างผู้รู้ อย่างผู้เลือก อย่างผู้ชาญฉลาด ทุกๆเจตนาของเราเนี่ยที่เรารู้สึกดีกับตัวเอง คิดดีกับตัวเอง มันจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราเนี่ยกำลังพูดกับใคร ส่งต่อ หรืออาจจะเป็นการกระทำ คนอื่นจะรับรู้ได้ ถึงคำพูด ถึงความคิด และพลังงานของคุณ สุดท้ายแล้วเนี่ยความมั่งคั่งจะมากองที่คุณ เพราะว่าผู้คนศรัทธาในตัวคุณ และนี่คือ สิบ บทเรียนที่ทำให้คุณไปได้ไกลกว่าคนอื่น Motivation Podcast สวัสดีครับ